หรือจะงอนกันจริงๆ น้ำหวาน รักษ์ณภัคและแฟนหนุ่มไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์อัลฟอลโล่ไอจีกันอีกราย แถมรูปคู่ในไอจีฝ่ายชายนั้นหายเกลี้ยง เมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาคู่ของนางแบบสาวน้ำหวาน รักษ์ณภัคและแฟนหนุ่มไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์เพิ่งอวดช็อตหวานกันแบบรัวๆไม่กลัวมดตอมกันอยู่เลย ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตแอบสงสัยอีกครั้งเมื่อพบว่าทั้งคู่นั้นอัลฟอลโล่ไอจีกันแล้ว เมื่อเข้าไปดูในอินสตาแกรมของสาวน้ำหวานนั้นก็ยังมีรูปคู่อยู่ ส่วนรูปล่าสุดที่เธอโพสต์นั้นเป็นรูปหน้าเพื่อนยิ้มพร้อมแคปชั่นว่า The heart that love is always young ในขณะที่อินสตาแกรมของไฮโซแชมป์พบว่ารูปคู่รูปหวานคลิปสวีทที่เคยโพสต์นั้นหายเกลี้ยง อย่างไรก็ตามก็ต้องรอให้ทั้งคู่นั้นออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองอีกครั้งนั่นเอง อย่างไรก็ตามก็ต้องรอให้ทั้งคู่นั้นออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองอีกครั้งนั่นเอง